ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนพบกับผมคิมคัสสองพันสิบหก วันนี้ผมจะมาสอนทำอะไรวะ สอนทำอะไรวะ เออไม่ใช่ intro ครับ intro ขั้นแรกครับ เราต้องโหลดโหลด E ครับทำไมเป็น E R A S เพโรนครับ E R A S อันนี้ปะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ แบบนี้ครับเนี่ยโหลดเลยครับ ขั้นที่สองครับ เราโหลดโหลด โหลดอันนี้ครับ โหลดตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวขยับไปขยับมาตัว P เนี่ยพิมพ์ว่า P อะไรวะ P P H O N พิมพ์ไปใน Play Store ครับ P H O N P H O N นี่ครับ อันนี้ครับ โหลดมาเลยครับ โหลดมาเลยครับ ขั้นที่สาม แล้วต้องโหลดตัวนี้ครับ พิมพ์ไปว่า K I N E K I N E ครับ K I N E K I N E ทุย เอ้ย K I N E นี่ครับ อันนี้ครับ เลยครับโหลดเลยครับ อันที่สาม อันนี้เป็น เป็นเป็นอะไรวะ นี่ครับเนี่ย V I D M V I D M V I อะไรวะ D M ใช่ไหม นี่ครับโหลดโหลดอันนี้ครับ นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเค ขั้นแรกครับ เข้าไปที่อันนี้ แล้วก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยครับ มันไม่ให้สมัครหรอกครับข้ามี YouTube ไปละกูเข้าไปใน YouTube ปุ๊บ กดดิ เอ้า เอ้า เนี่ยกดเข้าไปใน YouTube นะเห็นไหมเนี่ย กดดิ เอ้า เนี่ย เข้ามาแล้ว แล้วก็พิมพ์ เรียกว่า พิมพ์โอ้ยละนอลำ เรียกว่าแจก แจก อิน อินโทรฟรีครับแจก intro ฟรี ก็เลือกเอา intro ครับแต่ผมเลือกมาแล้วก็เลือกดีกว่า ดูครับ ไม่ได้ยินเสียงเสียงนี้ครับ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา อันนี้อะไรวะ เออเนี่ยอันนี้ครับ มันนี้ก็ เราต้องกดดาวน์โหลดครับเอา เอา ถ้าอะไรนี้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ให้ตรงเนี้ยเห็นไหมรูปดาวน์โหลด แล้วก็ผมแนะนำเอาอันแรกครับแล้วก็กดนี้ แล้วก็รอ รอเลยครับ อัปโหลดเสร็จแล้วครับ คุณก็ออกจากอันนี้ได้เลยครับ แล้วคุณก็เข้า เข้าไหนวะ เนี่ยครับ เข้านี้ครับ แล้วกดนี้ กดปุ๊บ ไปอัลบั้มครับไปที่ไหนก็ได้ครับ นี่ครับ คุณไปโหลด background ในอินเทอร์เน็ตเขียนว่า background สีดำในอินเทอร์เน็ตครับใน Google ปึ๊บแล้วก็กดเขียนรูปเขียนเดี๋ยว ในรูปเขียนตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม กดปุ๊บ แล้วเขียนชื่อ channel อะไรตัวเองนะ ผม K K I M สองศูนย์ หก ปึ๊บ ขั้นแรกครับ ข้าจะใครจะเลือกฟอนต์ครับ แล้วนี่ครับเลือกฟอนต์ได้หลายอย่างครับผมจะเอาฟอนต์ไหนวะ เนี่ยครับไม่ใช่มันเออเนี่ยผมเอาฟอนต์เนี่ย แล้วก็กดตรง movie ครับแล้วก็ เลือกเลือก เลือกตัว A ครับโอ้ย เลือกตัว A เนี่ยเป็นไหมครับเลือกตัว A ปึ๊บ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับตัว A อีกครั้งตึ๊บ แล้วก็ แตะแตะสีขาวปุ๊บแล้วก็แตะสีดำอีกปุ๊บแล้วก็ ไปที่อะไรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเออเห็นไหมเนี่ยเออไปปุ๊บ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออปุ๊บ แล้วก็ปรับจะเอาไล่สีไปทางนี้ เอาไล่สี ไปทางขวา แล้วเอาเลื่อนลงหรือเอาเลื่อนลงครับ เอาไล่สีไปทางขวาครับ ปุ๊บเราก็เลือกสีเอาสีอะไร เออสีเหลืองเฟี้ยว สีเหลืองครับ แล้วก็กดปุ๊บดอนแล้วก็กดอีกนิดปุ๊บ แล้วก็ กดนี่ครับ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่ครับ
หลังจากหมดช่วงเทศกาลภาพยนตร์กันไปแล้วนะครับ
ถ้ากดอันนี้ปุ๊บ
ก็มาคิดกันก่อนนะว่าหนังเรื่องไหนฉายแววที่จะไปสู่เวทีรางวัลออสการ์ได้บ้าง
แล้วนี้ปรับยังไงก็ได้ครับ ปรับความใหญ่แล้วแต่ใจท่านผู้ชม
แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเดาได้ว่าในบรรดาผลงานที่โดดเด่นหลากหลายเรื่องไหนจะเป็นตัวเต็งของรางวัลใหญ่นี้นะครับหนังเรื่องแรกที่เดินฉายนำหนังรางวัลมาตั้งแต่เทศกาลหนังซันแดนซ์
ผมเอา เอาเอา เอา เอาแค่นี้แล้วกัน ทำไมไม่ตรงก็กด
ก็คือ The Birth of Nation นะครับก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากเนื้อเรื่องที่พลิกฟื้นมาจากประวัติศาสตร์แต่ถึงอย่างนั้นนะครับข่าวเรื่องคดีความของเนทพาร์เกอร์กลับทำให้กระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้ลดลงไป
กดตรงนี้ครับ ไม่ใช่ไหม เนี่ยกดไม่ใช่ เนี่ยกดเข้าไป movie ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้ว แล้วก็กด save ครับ
บวกกับภาพยนตร์ขวัญใจเทศกาลหนังอีกเรื่องที่โทนหนังนั้นต่างกันสุดขั้วแต่กลับได้เสียงชื่นชมล้นหลามอย่างเรื่อง
save ตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นไหม กดปึ๊บ ก็ไม่ใช่ มันโฆษณา
La La Land ของผู้กำกับแดเมียนชาเซลนะครับที่ทำให้เส้นทางสู่ออสการ์ของ
เสร็จแล้วก็ออกครับ แล้วเข้าไปตรง
The Birth of Nation
ตรงนี้ครับ
ราบเรียบน้อยลงไปอีกและก็ใช่ว่าหนังของคนผิวดำนะครับจะมาลบกระแสออสการ์โซมีแค่เพียง
เนี่ยสีขาวๆเนี่ย แล้วกดตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ย
The Birth of Nation เท่านั้นนะฮะเพราะหนังนอกกระแสจากผู้กำกับเบอร์รี่เจนกินส์นะครับเรื่อง
กดปุ๊บ
Moonlight ก็เป็นที่ฮือฮาในเทศกาลหนังไม่น้อย
แล้วก็เลือกเอาคนเก็บไว้ไหนครับเนี่ยกดปุ๊บ
นี่ยังไม่รวมถึง Hidden Figures นะครับแล้วก็ Fences ด้วยผลงานกำกับโดยดานิเอล
เสร็จแล้ว กด ดอน เนี่ยเนี่ย อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ
ครับ ออสการ์ปีนี้ไม่ได้เต็งกันแต่หนังที่ผ่านตาเรามาแล้วทั้งนั้นนะครับเพราะนอกเหนือจากหนังที่ไปอวดโฉมตามเทศกาลหนังต่างๆมาแล้ว
แล้วกดอันนี้ปุ๊บ อันรูปดาวเห็นไหมครับ แล้วก็กดรูปดาวข้างล่างแล้วกดเลื่อนสุดเลย
ก็ยังมีหนังที่สร้างดึงดูดความสนใจเหล่ากรรมการไว้ได้มากไม่ว่าจะเป็น Manchester by the Sea
อ้าวกดผิดครับกดผิดทำไงครับ ย้อนกลับย้อนกลับเนี่ยครับ
Live by Night หรือว่า Jackie นะครับรวมไปถึงโปรเจกต์ล่าสุดของผู้กำกับมาร์ตินสกอร์เซซีนะครับที่วางตัวฉายทันออสการ์อย่าง Silence นะครับหนังดัดแปลงจากเทพนิยายของญี่ปุ่น
ปึ๊บ แล้วกดซูมซูม ซูมเป็นรูปแว่นขยายครับ แล้วก็ กดรูปดาวอีกครั้ง
ว่าด้วยเรื่องของความศรัทธาที่ได้นักแสดงระดับแถวหน้าอย่างแอนดรูว์การ์ฟิลและเลียมนีสันมาแสดงครับ
ไอ้ผิดผิดกดซูม แล้วก็ซูมมา เอานิ้วซูมปกติเหมือน Google
เรียกได้ว่าออสการ์ครั้งที่จะมาถึงนี้นะครับนอกจากจะไม่
กดลบ ลบอันสีดำ
so white อย่างที่เคยเจอคำครหามาแล้ว
ลบปึ๊บ
ยังมีแต่คู่แข่งที่คุณภาพสูสีน่าลุ้นทั้งนั้น เป็นปีที่น่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นอีกหนึ่งปีทีเดียวสำหรับคอหนังฮอลลีวูดครับ
กดซูมอีกครั้งมันมีไหมเนี่ยมี แล้วกดรูปดาวแล้วก็กดปึ๊บ มา ปึ๊บเออเนี่ย ปึ๊บเนี่ย พอทำเสร็จแล้วก็กดดอนใหม่ ก็กด save ตรงนี้ครับ save แล้วก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ออก แล้วเข้าไปตัว K นี่ครับเนี่ยครับ เข้าไปปุ๊บ เข้าไปดิ
สวัสดีครับได้เวลาติดตามข่าวกับ
รอแป๊บหนึ่ง
ทางโมโน
แล้วเข้ามาแล้วต้องทำแนวนอน
ส่วนที่กำลังเข้า
แล้วกด
อาคารพาณิชย์
แล้วกดรูปบวกเป็นแฟ้มเหมือนอะไร
สอด หลังสืบทราบว่า
แล้วกดอันด้านล่างครับ
กับผู้กระทำ
ด้านล่างเล็กๆวงกลมเล็กๆ
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์และเชื่อมโยงเครือข่ายก่อเหตุร้ายที่
แล้วก็กดอันนี้ครับ
กรุงเทพมหานคร
แป๊บนึงครับ
การควบคุมตัว
แล้วก็กดตรงนี้ครับ เนี่ย
ชายหนึ่งคน
เห็นไหมครับ
สองคนไป
แล้วก็กดนี่
อายัดตัวในพระอาเพื่อนำไป
แล้วก็เอา เอาเขาเรียกเอา อินโทรครับที่เลือกไว้เนี่ย ผมเลือกไว้
อยู่ห้องในคดีสังหารดังกล่าวส่วนหญิงชาวเมียนมา
เนี่ย แล้วกดถูกครับ
ทราบชื่อคือนางแรมซัมบี้อายุ สาม
เอ้ย กดถูกครับ แล้วก็เลื่อนมา แล้วกะระยะครับ กะระยะให้ถูกต้องว่าจะใส่ นี่ครับผมใส่ประมาณนี้ แล้วก็กดตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเป็นรูปสามชั้นเนี่ย แล้วกด รูป โอ้ย กดรูปนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปุ๊บเข้าไป แล้วก็เลือก แล้วก็เลือกรูปที่เลือกชื่อที่ทำเมื่อกี้นะ แล้วก็ขยายได้ครับขยาย ขยาย นี่แค่นี้พอ แล้วก็กดอันนี้ครับเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหมครับเออแล้วกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาสุดครับเอาเลือกรองสุดท้ายครับ แล้วก็เลื่อนไปห้าครับ ที่ห้าเนี่ยเลื่อนสุดเลยครับ แล้วก็ถูกต้องปุ๊บมันหายใช่ไหมครับแล้วเราก็กดตรงไหน ไอ้ แล้วกดตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บ แล้วก็อันนี้ครับแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็อารมณ์สุดท้ายเหมือนเดิมครับ นี่ครับแล้วก็ถูกต้องแล้วก็กดใหม่ครับแล้วก็ กดตรงนี้ครับ แล้วอันที่สองครับปุ๊บ นี่ครับแล้วก็ถูกต้อง นี่ครับดูครับ ผมจะถอด หูฟังก่อนครับแป๊บนึงครับ เอากลับมาอีกแล้วครับดูครับ ดูครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ เป็นไงครับ เรา เราต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน ไอ้เหี้ย เผลอหยุด stop ไปแล้วเอาใหม่ครับไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน